เทียนพรรษาเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ชาวพุทธจะยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปรารถนาให้ตนเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบประดุจแสงสว่างของเทียน ลวดลายเทียนพรรษาจะมีทั้งหมดสองประเภท คือ ลวดลายเทียนพรรษาประเภทแกะสลัก เทียนพรรษาประเภทแกะสลักจะมีลักษณะลวดลายลงบนต้นเทียนอย่างสวยงามอ่อนช้อยที่สุด ด้วยลวดลายไทยประกอบภาพที่เชื่อมต่อกันอย่างลงตัว เป็นจุดที่ช่างทำเทียนพรรษาจะได้แสดงฝีมือความสามารถมากที่สุด ลวดลายไทยที่ใช้เช่น ลายกระหนกสามตัว ลายดอกพุดตาล ลายดอกบัว ลายเครื่องยอดบัวกุ่ม ลายดอกไม้พรรณพฤกษา เป็นต้น ลวดลายเทียนประเภทติดพิมพ์ เทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์จะนิยมทำเป็นทรงกระบอกและทรงแปดเหลี่ยม แล้วติดลวดลายด้วยขี้ผึ้งแผ่นพิมพ์ลายอย่างสวยงาม ความยากของการทำต้นเทียนประเภทนี้ คือการต่อลายโดยการนำขี้ผึ้งแผ่นพิมพ์ลายชิ้นเล็กๆมาเรียงร้อยบนต้นเทียนอย่างสวยงาม การดำเนินงานจึงต้องมีการวางแผนและออกแบบลวดลาย